ายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มีลาบเป็ดนำกันได้อยู่
กินลาบเป็ดนำกัน
พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง กินน้ำหยังเอ่ย
น้ำแดงลุงเอ้ย
น้ำแดงพี่น้อง
น้ำแดง ป้าโต หมดเรียบร้อย
เหลือแต่กระตุกกะเดียว ไปให้น้ำกินเนาะ
ถือเอาโลด เอาโลด ไผอยากได้นะเอาโลด ปะไว้ก็บ่มีประโยชน์พี่น้องเอ้ย ไคกว่าถิ่ม ตอนนี้ก็ยังเหลือเท่านี้นะพี่น้อง โอ้ ตัวหนึ่ง
เว้ย เอาปืนไปคนละกระตักมาเอาขึ้นมา เอากอง
อันเขาเอามากองไว้นะ
เออ อยู่ในครัวน่ะ เอากอง
เออ ความคิดดีมาก
พอดีแล้วก็จับเข้าคุก
แม่นแหละ เฮาก็สิได้ก่อแต่เช้าได้ คันเฮาเตรียมไว้มันสิได้แห้ง อย่ามันบ่แห้ง
แต่เช้าเลย
ของเฮามีเวลาหน่อย
เขาเฮ็ดหยังเขาคือบ่ฮับโทรศัพท์
คันเว้านำพ่อก่อมื้อนี้พุ้นเนาะ
ของป้าจะเบิดบ่ในตลาดนี้น่ะ เบิดคักบ่
จักเด้ ข้อยก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง คือบ่ถามลาวเนาะ นั่งอยู่เนาะ
ดำ
สู้ไผมีเพชรบักนิด
บ่ป้า ยังอยู่บ่ป้า ยังอยู่บ่ดินหินทรายป่าอยู่หั่น เด้ ยังอยู่ เอาในหั่นโลดแหละ
ยัง ยัง
มันเห็นก็ใกล้โพด
โทรลุงดู
บล็อกกับเฮือนจาลือก็มี บล็อกก็ได้ จาลือก็แก่มาแต่ตึก
บล็อกกับบ้านน้อยโลด มันจังก้อน มันจัง
แต่ฮู้มาว่า
มันแข็งทนนานดี
ไม่ต้องแสบนะ โทร
มันต้องใส่ลายอยู่บ่ บล็อกมันต้องใส่ลายอยู่บ่
กะซ้ำเฮาอยากเฮ็ดสองสามชั้นหรือเท่าใดชั้น ประมาณอย่างขี้ไล่ เว้นบ่ตอนเฮาซื้อตอนนั้นน่ะ
ดูอันหินน้ำทรายในตารางเฮือนน่ะมันยังอยู่บ่
<laughs>
ถ้ามันยังแล้วก็เอาแต่บล็อกมาไว้
บล็อกน่ะเป็นร้อยผู้ใด
บ่ได้ก่อใหญ่ก็ได้นะ
คือว่าตอนเฮ็ดปีนั้นก่อนของพ่อใหญ่น่ะก็
มันใหญ่ได้เนาะบัว ของอันนี้เฮาก่อออกต่อของพ่อเฒ่าออกมาบ่ได้ฮอดเหง้าขี้เหล็กส่ำใดละบ่าว
สิเฮียงข้างกันนะบ่
เออ บ่ได้เฮ็ดใหญ่สิตั้ง
เอามาผม
บอกแล้ว อ้าว ก็มาดิครับ นี่กับตามอสหัวโล้น
มันมีแหละแต่เมื่อ
โทร โทรคุยกับไผเด้นะ
กล้วย เอาอะ กลับมาแล้ว กล้วยสุกๆ มาห่อข้าวต้มมื้ออื่นนั่น อะไรเติบ
อ๋อ
กล้วยสุกๆ เอามาห่อข้าวต้มมื้ออื่นนั่น
กล้วยสุก
บ่ได้ยินก็แชทไปก็ได้
เออ เอาโตซีอิ่มๆ เด้อ
มันจังบ่พลาด
เอาโตซีอิ่มๆ เออ ให้ได้เด้
อ เอาเท่าใด
หลายเติบ
อ้าว
จักเด้ว่าซั่น
บ่ได้ยินว่าซั่น เว้าดังๆ
สาวจ่อยก็สงสัยสิหิวข้าวเนาะ กินกล้วย
ต้องกินน้ำ
หยัง
กินยา ต้องเคยกินแล้วครับนะ
บ่ต้องมาก็ได้ บ่ต้องมาก็ได้
อ้าว
ไม่ได้ดำนะ
เขาว่าพอได้ 17 ปีนะให้ไปซักวัคซีนบ่มื้อนี้นะ
เฮาก็ 15 ใครดอก เฮาบ่ได้ไปซัก
เจ้าซักในยี่ห้อ
สองรอบ
อ๋อ 15 สองรอบมา 30 พู้นแล้วเจ้า
30 แล้วคน
บ่ เจ้าเกิด
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าดึงไปดึงมา
หรือไอ้แอดเกิดก่อน
บ่ได้ดำ แข้วคืออยากแดงๆ นะ
กำลังสิ
มันบ่แปรงฟัน
แดงมันจะ
กำลังสิตำบักหุ่งพี่น้อง
เจ้าก็แดงคือกันแหละ
กำนี่ซบแดงงาม
มาไวๆ เด้อ คันอยากกินนะ ซั่นดำ ซั่นกินหมดป่าได้
บอกมา บอก
แท้ให้เขาไปเอามากระทินเนาะ มาแกงใส่
พูดแล้วมันก็กินอยู่
หมด
หมูจะจอดก่อน
อากาศนั้น
หายาเจ้าคนนี้
ใส่น้ำตาลปี๊บบ่
แซ่บแซ่บเลย
โต
กินหมูเด้อ
อาบ่
ชิมแล้วนะ มันก็หวานแล้ววะน้ำตาล โอ้โห สุดยอดนี่
นางยาเตียง โอ้ย หั่นแม่บักไก่ในบ้านน้ำโมงหั่นน่ะ
เออ
สาวปุ๋ยนาเพิ่นเป็นคนยำหมากหุ่ง เอาหมดแล้วเนาะ
เคยกินไหม
หลายคน
กินมาเรียบร้อยแล้ว
กินตัวไหนน่ะ
มาค่ะสมอง
เป็นอันใด
ถ้วยละหา ถ้วยละ
ว่าน้ำตาลค่าเหลือง
<laughs> น้ำตาลค่าเหงื่อ โอ้ย จะกินอันใดดอก รู้เด้อ ของวัดรู้เด้อ
มันให้อยู่ไกล
หักมุนมุนมุน
จะมีบ่ล่ะ เป็ดนะ บ่าวไก่ ไก่แม่ สั่งแม่โตเฮ้ย ไปส่งนี่ อ้าว แม่นติ
เพราะว่าไก่บักตอกมันลงมาถังเลย
โทรหาบักตอก
ใส่หมากถั่วนำบ่
กินแล้วขนมแซ่บ เอาเห็ดแซ่บอยู่เฮือน รสชาติทางฝั่งนั้นเลย
หวานตาลเลย
หวานน้ำตาล
แค่นั้นถ้วย 10 น่ะก็ได้หลาย แค่ถ้วย 7 น่ะ
บ้านน้อยนั่นนี่
เส้นบ่หลายปานใด แต่ก็เนื้อก็หลายเติบ
ไปมึงอยู่ไส มึงโทรลงนั่นหาแม่มึงดู เออไล่อยากกินเฟอแหนถ้าเจ้าเห็นออกมาส่งแน่ เอาจักถุงเอาจักถ้วย
เจ้า
อันนี้ก็สองเนาะ
ผงนัว
ด่วนเด้อแม่ม่านอยากไวๆนี่
ลวกนิ่มๆเด้
โอ้ย พุ่นนะ ผงนัว
อยากกินเฟออยู่บ้านโมงโทรศัพท์
แค่ปลาเตียงลวกแล้วไปจะกินมันพออีแตกลวกแล้วเปื่อยอะไรอยู่
เขยหล่า
ต้องเอาไก่มาให้แม่เพื่อลวกเดียว
เนาะ
แล้วบ่
บ่มีสัญญาณ
ใส่มะกอกพี่น้อง ใส่มะกอกพี่น้อง มะนาวบ่มีบ่ เด้อยู่ต้นมันน่
แซ่บอยู่แม่
ใส่มะนาวนำพี่น้องมัน ฝีมือเจ๊จอยเฮานี่บ่เคยผิดหวังเนาะเจ๊จอย
แม่น
เต็มที่ จัดไป จัดไป
น้ำแข็งเท่
มันแห้งเตรียมมาให้เป็นอันกิโล จัก
ได้แล้ว 3 กิโล 3 กิโล
3 กิโล โอ้ย สับที่ใส่
ยังพะ
เป็นนัว
3 กิโล
ก็ได้สับที่ใส่เลยยังวะ
โอ้ย บ่เฮิงดอก 3 กิโลก็ได้ เจ๊จอยใส่เมื่อกี้นี่ประมาณ 2 ขีด
ทุกคนก็จะลืมเลยนะ
แม่นแล้วอยู่สองสามคน
สองคน
น่ะ อันนี้บัดว่า
จะลืม จะไปเอาเมื่อคุณน่ะ
หอยกันนั้นกัน 3 โลนี่สองคนนี่ว่าหลายเดือนเนาะปะ ลางเทื่อปะเฮาบัดไปนั่นไปนี่ก็กินหม่องอื่นนำ
เออ แล้วบ่แดงเนาะ
เออ ข้อยว่ามันหมากพริกเจ้าใส่หน่อยโพด
แล้วลงมา
กะยะ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้อง
แซ่บแน่นอนเนาะงาน
บ่เผ็ด
ปาโตพี่น้อง
เป็นงานใด
แรกก็
เด้อพี่น้องเด้อ
กินต่อ
ใช้ข้าวนะ เอา อยากกินข้าว เอา คือว่าอันป้าแล้วว่าช่วยข้าวอยู่ได้เมื่อกี้นี่นะ
สองสาม สองขวดนะ
อยู่ในนะจอย
อยู่ในแก๊ส อยู่ในถัง
เข้าไปเบิ่ง
เฮาขึ้นตั้งแต่สองติ๊บ
นี่
ดินเห็นติ๊บข้าวอยู่ในเตียงน่ะ
ข้าวฮ้อนๆ เฮาขึ้นสองติ๊บ
พี่น้องเอ๋ย บ่มีข้าว
บ่มีละมาโลด
ติ๊บใหญ่
บ่มีข้าว ข้าวมืดพี่น้อง ข้าวมืด
ไปสองขวด สองขวด ขวดที่สามมันบ่ได้
ข้อมูลเนาะ
มันบ่ได้เต็มขวด
ไปเบิ่งติ
ใช่ไหม ติ๊บน้อยเลยจ้ะ
เฮาขึ้นมาตั้งแต่ยังหมดจะสิบ่พอกันกิน
บ่ มันจับเอาดีกว่า มันต่ำ กินเลย กินเลย
ก็เอาอันนี้ขึ้นบ่ซิน มันต่ำ
มันบ่คัก บ่คัก กินโลด ไปกินโลด กับแกล้มเฮาก็สิเป็นหนังพี่น้อง หนังวัว หนังวัวอ่อนๆ เผามา
นิ่ม
นิ่ม
ๆ เฮ้ย กินมาตำ
เอาลงแม่ดำ จักหน่อยคนเตะหักได้นี่
ขนาดนี้ มาแต่เฮาลงมาเอาอันเผาพุ้นเด้
รอก่อน เรามาดูดิน ดำดินเหมือนกัน
ปากมันปากคนเลย
ขอถ่าย ขอถ่าย ขอถ่าย
เอาไปเรือ
เอาเขามาไหม
โอ้ย กินหยังกันวะ
ลุงบ่กินบ่ลุง ป้าบ่กินบ่ป้า
บ่กินแล้ว บ่เอิ้น
ป้าสิถ่ากิน
บ่ บ่
ว่าแล้วก็โทรสั่งนั่น เขาสิให้เขาไปเอา หรือเขาสิสั่งมาส่ง มาส่งเอง
เจ้าคือบ่เอิ้นลุงไอ้เข็ม เจ้าคือบ่เอิ้นลุง เราบอกบ่กินแล้วบ่เอิ้น
เด้อบ่าว
โอ้ กินหลายคนแต่แซ่บนี่ เออ เลี้ยวหาเจ้าจ่อยนึกว่าคนตำ พอบ่เห็น
อ่ะ บ่เอิ้นนั่นพี่นางอันต้มลามา
ป้ามากิน ป้ามากินข้าว กินส้มบ่แม่นข้าว ลงมามีข้าว ไอ้กินน้อยมากินส้ม
ตำบักหุ่งได้เฮ้ย
กินส้มบ่แม่นข้าว กินส้ม
หาท้องหาเพอ น้ำตกจ้ะ
น้ำตก อีหยังคือเต็มปากเลยนั่นน่ะ โอ้ย
ทานกินแหละ อยู่หันกินนะ
แซ่บบ่มอด จังสิน้องมอดว่า คันตำบักหุ่งสีมือเมียเพิ่นแหละบ่ให้เว้า
เมียจ่อยนะ
เมียจ่อยเพิ่น ยกโป้แล้วได้
หยำคักแล้ว
เสียบเนาะ
เมียเพิ่นบ่
เขาท่า
เขาท่าอยู่
คือเป็นอันนี้วะ
<laughs> โอเค
เมียว่าคนขี้ข้า
นี่อันเจ้านี่
จ่อยใส่เป็นงัวลายปะโถ
ข่อยลงมาซื้อพัดลมใหม่ให้แม่ตอด อันใหญ่
ใส่น้ำตาลปี๊บบ่
เพราะในนี้ได้มื้อนี้นะเฮือน
เพื่อให้ลงมาซื้อพัดลมให้
แซ่บบ่เข็ม บ่าวดาวบ้านนา
กินกับหนัง
เออ เป็นตาคักอยู่เลยเนาะ หนังมันอ่อนพู้
กินเลย
กินไปแล้วข้าวสุกจังเอาข้าวลงไปนำหลัง
กินตำบักหุ่งแล้วก็ไปกินเพอลงกับอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
จัดไป
อ้าว
ดำ
องค์หนึ่งองค์ดำทำอะไรองค์ดำ ไอ้เข็มไข่สีแวเบิ่งดอก ไข่มันสิมา
พูดเลย
เรื่องนี้นะ
ป้า บักดำนะหานี่
ฮะ ไผแซ่บก็จัดโลด อย่าท้วงลูกหลาน จักหน่อยลูกหลานสิบ่อิ่ม เอาที่ตามสบายโลด คันมีหมู่กินนำแล้วจัดโลด
ยากดอก แต่ว่ามีบ่
เอา 10 เลยซะเฮ้ย
สองมื้อบ่
ตามบายเลย
โอ้ย
อันนี้ยุบๆ มันสิบ่เบิดหั่นน่ะ
กินกับหนังลองบ่ ไผก็บ่ลองบ่
กินยาก
มันพออยู่
ปล่อยให้กินหยำม่วนๆ เลย
ยำกึดๆ แล้วบ่
โอ้ย
เสียงหนังเข้าท้องหั่นติ
<laughs> อยากให้รสชาติฮู้บ่
มันสิเสียงหนังเข้าท้องติ กินหลาย
กินละอืด
มันบ่เผ็ด
แล้วมันเฮิงเท่าดาว
เอามาดูหลังมันขึ้นได้แล้วครับ
มันแม่นแม่นแนวอยู่
โทรศัพท์ไผเดี๋ยวนี้ ของป้าบ่ บ่ปากบ่จาพี่น้อง ความแซ่บ เอามาซอยคาเคียงอีก หนังเฮากะ ที่สุด
ต้องซอยบางๆ รู้ไหม
รู้เมื่อ
ของการกิน
เด้อ นี่บ่ มาก่อยเขาย่อคนมื้อแลง
ย่อ เฮ้ย ถุงเท่าใดวะเนี่ย เออน่ะบ่
บ่ถามราคาเลย หมอโทรมาก็ไปถามว่าสิเอาราคาเท่าใดอีก
<laughs> ราคาละ 30,000
แม่งยันบ่เอาในตะเวนให้เขากิน
ขาดปัด
แค่เอาจานให้
มาเลยดิ
ขยะ
บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวใด คน
รสชาติ โอ้ย พี่น้อง เผ็ดแล้วบ่จัดการให้
กะย่าแล้ว
ให้ใบหนึ่ง
ให้เขาเจ้ากินโลดแหละ มันสิเป็นหยังโว้ย
ใบหนึ่ง อันเพราะว่า
กะย่ากินโลด
สะ
ถ้าเจ้าคุณนางน่ะ
มา มา
สูบยาก็ใส่แถวไหน
ตำบักหุ่ง
กินกับชายน่ะ นี่มีแต่ มันสิพออยู่บ่ตีนถาด ฮะ
เหลือ
มีแต่เอารถไถไปซื้อดินบล็อกมาไว้ แล้วก็เกลงไปไว้โลด
ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี